สวัสดีแฟนๆช่องทุกท่านนะครับช่อง แฟนๆช่อง SR Channel ทุกท่านนะครับสำหรับ ต้นนี้ก็คือต้นสำโรงนะครับซึ่ง ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อว่าจะมี ผีสางนะครับ มาอยู่ภายในต้นนี้นะ ซึ่งตอนนี้เราได้จุดธูปบอกกล่าวนะครับขอโชคขอลาภจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ ที่ต้นสำโรงต้นนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะใช้วิธีทาแป้งเอานะครับ จะใช้วิธีทาแป้งนะครับให้ แฟนๆช่องนะครับช่วยกันดูนะครับว่า จะเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เลื่อมๆลื่นๆเนาะ
ขอ เดี๋ยว
นี่อะไร
นะ เหมือนเดิม เปิดแสงเลย เปิดแสงเลยคือว่าเห็น
ตัวไหนอะ
คือเห็นตัวเดียว
ไหน
เห็นสาม นี่มาแล้วนี่มาแล้ว
สามตัวเดียว
นี่ก็นี่มาแล้ว
ตัวไหน
ห้า แต่ตรงนี้เป็นสามแต่ตรงนี้เป็นห้า เนี่ยตรงนี้เป็นห้า เห็นบ่
35
เนี่ยมันมีหาดิหาอีกตัวหนึ่งก็มีเด้
เนี่ยชัดมากเลยเนี่ย
บอกว่าแนมมองเดินเดิน ตรงนี้เด้อ มองเดินเด้อ นี่ในบริเวณนี้ ไหนนี่ในบริเวณขอบนี่ ตรงนี้แม่นเลยนี่ ตีบริเวณขอบนี่แม่นหมดเลย มันดีๆ
แต่เห็นข้างล่างนะ
ข้างล่างมอง
เนี่ย3
เป็นวง
ข้างหลังเป็น5นะ เนี่ย
แม่น
3 5เนี่ย
เป็นวง
ตรงนี้ แสดงว่างวดนี้เนี่ย5จะมาให้ได้เลยใช่ไหมนี่
ตัวบนเด้อ ตัวบนสามมาให้ได้เลย
เอาทั้งบนทั้งล่างอ่ะ35นะ
บนเลยดิ บนกับ3นี่แหละ เลขนี้เลขหยัง นี่แม่เลขหยังนี่ นี่นะเลขหยังนี่ ตัวบนนี่ 3มาให้ได้เลย3เนี่ยทิศหน้าเจ้า เป็นแมง
35 53 57 57เลข7ก็อาจจะเป็นเลข1ก็ได้เนาะ ไอ้ตรงไหน
มองไปไกลๆเห็น5115เลยอ่ะ5157ข้างบนมัน ไม่ใช่บนบน นี่เนี่ย15นี่15สังเกตมองดูดีๆ5157 157เลย3ตัว
5157หรือ157 3ตัวเนาะ นะครับ นะครับสำหรับ ตัวเลขนะครับตัวเลขที่ เห็นนะครับ ไม่ทราบว่า แฟนๆช่องที่ดูที่ชมอยู่ทั้งบ้านเนี่ยเห็นเป็นตัวไหนเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ผมเห็นเป็นเลข35นะครับเห็นเป็นเลข35นะครับ3553นะ5157หรือว่า3ตัวก็157นะครับ3ตัวก็157นะครับเห็นผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นยังไงนะครับเห็นเป็นตัวไหน ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับมาคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับฝาก เพื่อ แฟนๆช่องท่านอื่นเนี่ย ยังไม่มีตัวเลขนำไปเสี่ยงโชคนะครับ นะฮะเผื่อแฟนๆช่องยังไม่มีตัวเลขในใจที่จะนำไปเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขก็ เลข5เด่นนะครับเลข5เด่น นะครับเลข5เด่นมาก